สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับและขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวเกษตรต้นชั่วโมงครับวันนี้เริ่มต้นเรื่องการเลี้ยงด้วงสาคูโอ้โหสร้างเงินได้นะฮะที่อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้ลงใต้กันเลยเขาว่ากันว่าที่นี่เนี่ยเป็นดินแดนหนึ่งที่โอโซนเยอะที่สุดของไทยนะครับจึงไม่แปลกเลยครับว่าที่นี่มีพืชผลการเกษตรที่มีคุณภาพเหลือเกินรวมถึงการเลี้ยงด้วงสาคูที่วันนี้เราไปพูดคุยกับคุณคำนึงรัตพันธ์นะครับก็เป็นสตรีรุ่นใหญ่แห่งตำบลเขาแก้วอำเภอลานสกาที่ผลผลิตด้วงชนิดนี้เนี่ยส่งขายไปยังแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเกาะสมุยกระบี่ภูเก็ตสร้างรายได้อย่างเป็นกอบเป็นกำเลยแหละครับคุณคำนึงเล่าให้ฟังครับว่าตัดสินใจศึกษาวิธีเพาะเลี้ยงด้วงสาคูเมื่อหลายปีก่อนเพราะเชื่อว่าพออากาศดีเนี่ยก็จะส่งผลดีต่อการเพาะเลี้ยงอย่างแน่นอนนะครับบวกกับตอสาคูที่หาได้ในชุมชนเนี่ยเป็นชนิดที่สมบูรณ์ส่งผลดีต่อการเพาะเลี้ยงไปโดยปริยายนะครับด้วงชนิดนี้เนี่ยมีทั้งหามาจากป่าสาคูหรือว่าป่ามะพร้าวแล้วก็การเลี้ยงก็จะนำเอาท่อนสาคูหรือว่าท่อนลานมาวางไว้ให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มากินพอกินปุ๊บมันก็จะผสมพันธุ์วางไข่นะครับแล้วก็เก็บบริโภคเมื่อมีขนาดโตเต็มวัยครับส่วนสูตรการเลี้ยงก็ง่ายเหลือเกินนะฮะเลี้ยงง่ายราคาดีไม่ว่าจะพัฒนาการเลี้ยงในกล่องในตู้ในกระมังก็ได้หมดเลยครับสามารถควบคุมผลผลิตนะฮะทั้งแง่ปริมาณแล้วก็เวลาได้ด้วยครับจุดแข็งที่สุดก็คือเรื่องของอากาศดีทำให้ด้วงเนี่ยโตเต็มวัยลูกค้าก็ต้องการมากเขาก็เลยแปลงพื้นที่หลังบ้านเนี่ยเป็นโรงเรือนเลี้ยงนะครับแล้วก็พร้อมที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับคนที่สนใจแล้วก็ยังขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้กับเพื่อนบ้านในราคาถูกอีกด้วยแม่ใจดีจริงๆนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นชาวสวนยางแล้วก็สวนผลไม้โดยกำเนิดนะแต่ว่าทุกวันนี้รายได้จากการเลี้ยงด้วงเนี่ยกลับเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สร้างรายได้กับครอบครัวเป็นกอบเป็นกำจนชนิดที่ว่ามีคนมาศึกษาดูงานไม่ขาดสายพอๆกับลูกค้าที่เดินทางมาซื้อด้วงเลยแหละครับราคาไม่ธรรมดากิโลกรัมละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเลยนะครับตามแต่ละพื้นที่ที่สั่งซื้อนะฮะใครสนใจอยากศึกษาดูงานทราบวิธีการเลี้ยงหรือว่าอยากจะซื้อมาลองลิ้มชิมรสด้วงชนิดนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปทำกินกันยังไงนะยังไงลองติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างหน้าจอนี้ก็แล้วกันนะครับนอกจากเรื่องด้วงแล้วคราวนี้พาไปที่บ้านหนองลาดจังหวัดสิงห์บุรีกันบ้างครับด้วยความที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถของเรานะครับมีพระราชดำริที่จะช่วยเหลือราษฎรลูกหลานวีรชนชาวบ้านบางระจันนะฮะที่บรรพบุรุษก็ได้เคยปกป้องแผ่นดินไว้ พระองค์ท่านก็เลยมีการจัดหาพื้นที่ตั้งโครงการฟาร์มตัวอย่างในเขตอำเภอค่ายบางระจันแห่งนี้ขึ้นครับเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรเรื่องปัญหาการว่างงานสร้างเป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านการเกษตรนะครับอยู่บริเวณอ่างเก็บน้ำหนองลาดของกรมชลประทานนะครับมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ สี่ร้อยสี่สิบสาม ไร่ก็เอาที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่ดำเนินการโครงการฟาร์มตัวอย่างนะครับก็มีทั้งราษฎรในพื้นที่ตำบลท่าข้ามอำเภอค่ายบางระจันนะครับตำบลวิหารขาวอำเภอท่าช้างนะฮะได้เข้ามาทำงานในฟาร์มตัวอย่างเพื่อหารายได้เลี้ยงตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะครับรวมถึงที่นี่ยังเป็นแหล่งผลิตอาหารปลอดภัยจากสารพิษสำหรับชุมชนนะครับตลอดจนเป็นศูนย์สาธิตถ่ายทอดวิชาการทางการเกษตรให้กับเยาวชนและก็ประชาชนทั่วไปภายในโครงการฟาร์มตัวอย่างก็มีการแบ่งพื้นที่สร้างเป็นแหล่งเก็บกักน้ำ สามร้อยสี่สิบเก้า ไร่พื้นที่ดินอีก เก้าสิบสี่ ไร่ปรับผิวดินปรับหน้าดินใหม่ขุดลอกกำจัดพืชแล้วก็กำจัดผักตบชวาด้วยดำเนินการมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี ห้าสอง เป็นต้นมานะครับภายใต้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนราชการท้องถิ่นประชาชนนะฮะมีการปลูกผลไม้พืชผักนะครับมีโรงเพาะเห็ดนะฮะแล้วก็มีการปลูกผักกินใบซึ่งก็จะปลูกสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปให้เหมาะกับทางฤดูกาลนะครับจากความสำเร็จในการดำเนินงานของโครงการที่ผ่านมาเนี่ยปัจจุบันนี้ก็ได้รับการจัดตั้งให้เป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชนซึ่งเป็นศูนย์หลักนะครับให้กับเกษตรกรบริเวณใกล้เคียงแล้วก็ผู้สนใจได้เรียนรู้การประกอบอาชีพตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงนำไปปรับใช้ในการเลี้ยงชีพได้ตามที่ตัวเองต้องการเลยแหละครับแหมวันนี้หมดเวลากับข่าวเกษตรต้นชั่วโมงแล้วนะครับครั้งหน้าจะมีข่าวดีๆอะไรมานำเสนอติดตามกันได้ที่นี่เหมือนเดิมนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ